สวัสดีค่ะ วันนี้พามา บำรุงนะบำรุงต้น ผักใบบัวบกเนี่ยนะผักหนอกนะ ก็ติดแล้วนะเพื่อนนี่นะแบบนี้ ที่ปลูกไปนะ ก็ติดเริ่มติดแล้วป่ะที่ปลูกไปประมาณ น่าจะ เกินสองอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อน ก็เริ่มติดรากก็เริ่ม โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ การก็พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยกันค่ะ ก็พรวนดินธรรมดาเนี่ยค่ะ เนาะ เพราะดินค่อนข้างแข็งนะ พรวน พรวนไกลๆรากหน่อยเนาะ สารเหน่นี่ก็เหมือนกันค่ะ พรวนดินก่อนใส่ปุ๋ยเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น ผักบักชีใบเลื่อยนะคะ ผักหอมเปรย์ นี่กังก็ตัดดอกออกแล้วนะคะ ตอนแรกเขาออกดอกแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่ตัดดอกเนี่ย เขาก็จะโตแบบนี้เลย กลายเป็นแบบนี้แล้ว ใบเราก็เห็นไหม มันก็จะแก่ไปแบบนี้เนาะ แต่ว่านี่การจะเก็บเม็ดไว้ เก็บไว้ไว้ปลูกปีหน้านะคะ ปลูกปีหน้า ก็ เอ่อถ้าเราเพาะช่วงช่วงปลายหรือว่าปีนี้ มันก็งอกอยู่นะ ถ้าถ้าเพาะตอนนี้ไม่ทันมันจะไม่ได้กินปีนี้ แต่ว่ามันจะได้กินปีหน้านะเพื่อน เพราะว่ามันจะช้ามันจะงอกแต่ว่าหน้าหนาวมันไม่ตายนะ เม็ดมันไม่ตายค่ะเพื่อน แล้วก็มันก็ถ้าเราเก็บไว้ในบ้านมันก็จะโอเค แต่ถ้าเก็บไว้ แบบนี้นะ แล้วก็พอสักประมาณใกล้ๆหน้าหนาวก็จะโรยใช่ไหม ถ้าเขาโรยลงตรงเนี้ย แล้วเขาก็งอกเองค่ะ ถ้าเราเก็บไว้ตรงเนี้ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวการจะเก็บไปไว้ตัดไปตาก เก็บไว้นะ ไม่เก็บไว้ตรงเนี้ยเผื่อ เพราะว่าที่เนี่ยหิมะเยอะเราก็ไม่รู้ว่าสภาพขนาดไหนที่เขาทนได้ เพราะว่า บางที่เนี่ยมีหิมะนะ อย่าง เจอหิมะไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้แต่ว่าหิมะตรงที่นั้นๆอาจจะแบบแค่วันสองวันอะไรเงี้ยท่านเพื่อน มาแค่แป๊บๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับที่ ของการเนี่ยมันสะสมสูงเป็น เป็นเดือนๆนะคะเออมันก็มีโอกาส รอดยากนะ คือหิมะก็ต้องอดูด้วยนะคะว่า หิมะของแต่ละที่มันมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่า โดนแค่จึงเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ละลายอันนั้นก็ เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บ เก็บไปไว้นะคะเก็บไปไว้ในบ้านแล้วก็ค่อยปลูก นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่การตัดดอก ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเขาก็จะแตกออกมาใหม่ แบบนี้นะคะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องรออีกหน่อยนะ แต่ก็เริ่มเห็นนะแตกออกมาแล้ว เพราะว่าการก็มาเก็บไปกินเรื่อยนะเพื่อน โอเค ก็ไม่ต้องรอให้มันสวยมากหรอก เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ <laughs> พอหน้าหนาวมาก็ตาย ก็เราก็มาเล็มไปกินเรื่อยๆแบบนี้เนาะ โอเคเนี่ยค่ะ วิธี ทำสาวนะ ก็ ตัดดอกอย่างที่การทำคลิปแล้วเนาะ ตัดดอกออกแล้วก็ พรวนๆใส่ปุ๋ยนี่ใส่อีกก็ได้ค่ะ พรวนๆแล้วก็ใส่ปุ๋ย ผักกินไปก็จะประมาณนี้ค่ะ การจะใส่ปุ๋ยขี้วัวเนาะ ใส่ไปแบบนี้แหละ ไม่ ไม่ได้ผสมน้ำไปก่อนเพราะว่า ไม่มีถังนะ ไม่มีถังใหญ่ๆ ที่จะแบบว่าหมักให้ ใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำหมักอะเนาะ แต่ว่ามันไม่มีค่ะเพื่อนก็ใส่ทั้งแบบว่า แบบนี้แหละ แต่อาจจะช้าหน่อย เป็นเดือนอะไรเงี้ย แต่ก็กว่าเขาจะแบบย่อยสลายเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปเลย เรา เรารอได้ ไม่ใช่เรารอได้ เราก็ไม่มีที่หมักนะคะ ต้องซื้อถังใหญ่ๆมา ใส่ไปตามร่องๆเลยเนาะ ดินนี้ก็แบบ แข็งๆอยู่นะ มันไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่ มัน เป็นดินจากนา แต่ว่ามัน มันจะแข็งๆ เหนียวๆอ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ นี่ อันนี้ก็ใส่เยอะๆหน่อย เพราะว่า ดู ดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เผื่อเขาจะแตกเต็มๆนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้จะรอดหนาวหรือเปล่านะ เพราะว่าที่นี่หิมะแบบ หิมะหนานะคะ ครึ่งบ้านนะคะ ครึ่งบ้านประมาณตั้งแต่ มกราถึงมีนานะ สองสามเดือนนะคะ หิมะถมตลอด ถมไว้ตลอดนะเนาะ มันนาน เขาก็หายใจไม่ออก แต่บางชิ้นก็โอเคนะ แต่ไม่รู้ว่า ผักชนิดนี้จะโอเคหรือเปล่า เพราะก็เป็นผักเมืองร้อนเนาะ แต่ว่า โอ้ แต่ว่าจะลองดูค่ะเพื่อน แต่ก็เสียดายอยู่นะ ถ้าเขาตายทำไง <laughs> ซื้อใหม่ ทดลองกันเพื่อน ไม่ลองไม่รู้ พ่อจะให้อพยพ เข้าออกเข้าออกบ้านคงไม่ไหว เดี๋ยวจะลองปลูกไว้ข้างนอกนี่แหละ ปีหนึ่ง ปีหน้าก็ถ้าเขาตายก็ ไม่เป็นไรปลูกปี ปีละครั้งปีละครั้งไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกอะไรแบบนี้เราก็หาซื้อได้ เนาะ มันไม่ได้หายากเหมือนเมื่อก่อนนะพวก ต้นกล้าผักเม็ดผักอะไรเงี้ยเพื่อน อินเทอร์เน็ตมันมีขายเนาะโอเค แต่เราก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ใส่ไปเลยทั้งหมด ไปเลยโอ้โห มันจะเขียวๆเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีกัน อีกสักประมาณสองสามอาทิตย์หนึ่งเดือน